สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับยาอีกแล้วแม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะยามีต้นเสริมบารมีมาบอกกล่าวกันนะคะ วันนี้มาแนะนำเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ จริงๆเขาเป็นตระกูลเหมือนสาวน้อยปะแป้งนะคะ ทุกคนแต่ว่าคือมันโดดเด่นนะคะอยู่ที่ก้างปลาของเขาค่ะ เพราะว่าตรงแกนกลางเนี่ยจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ทุกคนสีขาวนะคะ แล้วก็มีก้างปลาเด่นชัดสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ ทุกคนถ้ามองแบบยาถ่ายไกลๆนะ คือมันจะสวยมากๆอะค่ะ คือมันมีเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็ชื่อเนี่ยเป็นมงคลมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลำต้นของเขาเนี่ยคือเขาก็จะโดดเด่นเนี่ยสูงคล้ายๆสาวน้อยปะแป้งค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ วิธีที่เราจะสามารถทำให้เขากลับมาอยู่ในกระถางที่สวยๆนะคะ นั่นก็คือการตัดชำยอดนะคะ ทุกคนและก็การทำเหมือนการเริ่มต้นการทำสาวใหม่นั่นเองค่ะ ทุกคนเดี๋ยวยาจะให้ดูระบบรากที่ยาชำเอาไว้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าไอ้รากที่เราชำที่บอกว่า ทำสาวให้เขาใหม่นั้น ลำต้นในระหว่างที่เราตัดนะคะ ตัดยอดเราควรจะตัดขนาดเท่าไหร่ แล้ว สิ่งที่เราได้เนี่ยจะสวยแค่ไหนนะคะ มาดูกันจ้า ดูค่ะทุกคนจริงๆการที่เราจะทำสาวใหม่นะคะยาขอแนะนำว่าให้เหลือประมาณ 2-3 ข้อนะคะ ในการที่เราจะ กลบด้วยวัสดุปลูกนะคะ สิ่งที่ยาใช้ก็คือมะพร้าวสับอย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวยาให้ดูระบบรากเห็นไหมคะ ระบบรากคือดีมากๆค่ะทุกคนดีแบบดีจริงๆเลยนะคะ แล้วแบบยอดเนี่ยแล้วพอเราตัดเสร็จนะทุกคนเขาก็จะเหมือนมีแบบ เกิดรากได้เร็วนะคะ แล้วก็ความสูงเนี่ยคือกลับมาเป็นเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยต้นเขาจะสูงจนเกินไปนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะนำข้อของเขาเนี่ยมาชำได้ต้นใหม่เหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นอาจจะต้องใช้เวลานาน ดังนั้นการที่เราจะได้ต้นใหม่ที่สวยสมบูรณ์นะคะ ที่เรามียอดแบบนี้มีใบที่แข็งแรง เราก็ต้องตัดยอดที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ชำใหม่ค่ะทุกคน เราก็จะได้แบบต้นใหม่สวยๆแบบนี้สามารถที่จะเปลี่ยนกระถางใหม่ได้เลยนะคะ วัสดุที่ยาแนะนำนั่นก็คือมะพร้าวสับอย่างเดียวเลยค่ะ อายุก็จะอยู่ได้นานการชอนชัยของรากก็จะเดินดีมากๆนะคะ เมื่อเรานะคะโรยปุ๋ยด้านข้างกระถางเสร็จแล้วรากของเขาก็จะ ดูดสารอาหารเข้าไปทำให้การบำรุงต้นไม้นะคะ หรือไม้มงคลต่างๆเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหมล่ะคะทุกคนเห็นไหมคะเราจะได้ต้นใหม่ที่สวยมากๆแล้วก็สามารถที่จะ ตั้งประดับที่บ้านได้ต้นใหม่ที่สวยจริงๆค่ะเมื่อเราใส่ในกระถางนะคะและประดับนะคะใส่กระถางสวยๆเราก็จะได้ต้นใหม่ที่สามารถนำไปประดับคอนโดหน้าบ้านหรือว่าในสถานที่ทำงานได้เลยค่ะ วันนี้ ใครอยากลองปลูกดูก็มาดูเอกลักษณ์ที่สวยแบบนี้ได้เลยนะคะสามารถที่จะปลูกกันได้นะคะเรียกว่าเสริมบารมีค่ะทุกคนวันนี้สวัสดีค่ะ